ครับตอนนี้ก็เราก็ถึงที่วัดสะพานสูงแล้วนะครับผม เราจอดนะวะครับผมอันนี้ก็กำลังจะเดิน ดูสำรวจไปเรื่อยๆครับ ก็ จะมีอะไรบ้างเอ่ยเราจะไปสักการะ หลวงปู่เอี่ยมสักหน่อยครับผม เราได้ดูแล้วว่ารู้สึกศรัทธา อาจจะเดิน ดูรอบๆบริเวณวัดนะครับผมเราก็มาเดินชมกันเดียวครับผม นี่ครับเขากำลังบูรณะวัดกันอยู่เลยครับผม นี่ครับ เดินดูว่ามีอะไรบ้างเอ่ย เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับก็ยังไม่รู้เลยว่า มีที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ อันนี้เหมือนเราจะเจอ นี่นะครับ จะไปขอพร ไปไหว้ไปสักการะ เรือครับผม นี่ครับ ถึงแล้ว
ไม้ธูปเทียนข้างนอกนะจ๊ะ
นี่ครับผมข้างในวัดก็นี่ครับ มีการทำบุญทำอะไรครับผม
ดอกไม้ธูปเทียนข้างนอกค่ะ ข้างนอกนะจ๊ะ
ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนดีกว่า นี่ครับผมหลวงปู่เอี่ยมครับวันนี้ เราได้มาถ่ายทำกันแล้วครับ เดินดูรอบวัดกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเอ่ยวันนี้ <coughs> นี่ครับ เรา มาบูชาตรงนี้กันดีกว่า ครับ ได้ขอพรเรียบร้อยครับ เรา ดูว่าสิ่งที่เขาขอไว้สำเร็จหรือเปล่าเรา รู้อยู่แล้วครับผม เราไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวพากันดีกว่า ก็ถือว่า <coughs> ที่เสี่ยงเซียมซีไปก็ถือว่าโชคดีนะครับผม ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง นะครับที่เสี่ยงเซียมซีไป ก็พอใจ นะครับผมที่เสี่ยงเซียมซีครั้งนี้ เอาต่อไปเรามาดูนี่พระธาตุ พระบรมสารีริกธาตุครับผม นี่ครับ โอเคตัวดีตัวดี ทางเข้า ไม่รู้ว่าดูได้หรือเปล่าเออ ครับแล้ว มีระฆังมีฆ้องมีอะไร ไม่รู้ขึ้นได้ปะเอ่ย ต้องลองขึ้นดู ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม โอ้โหขึ้นได้ครับ เรามาไหว้ โอ้โห รู้สึกดีรู้สึกดีครับผม ขอไหว้ก่อนนะครับ รู้สึกดีครับผมรู้สึกดีมากเลยครับผมได้มาไหว้พระ ครับรู้สึกดีมากครับผม รู้สึกดีมาก เราลงไปข้างล่างกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปถวายสังฆทานกัน <coughs> ไปทำบุญแล้วก็ รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลงถวายสังฆทานกันดีกว่า สุดโล่งครับผม เราจะได้ไม่ได้ เคาะ ระฆัง อะไรก็ตาม แต่ก็ เรามาทำด้วยใจ ศรัทธาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ ไปเดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานกันดีกว่า แต่จะได้ถวายหรือเปล่าสังฆทานเราต้องซื้อมาเองหรือเปล่า ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่เป็นไรครั้งนี้ ค่อยมาถวาย สังฆทานทีหลังก็ได้ กลับบ้านกันดีกว่า เดินทางกลับบ้านกันดีกว่าครับผม มากลับเราให้อาหารปลากันก่อนดีกว่า นี่ครับผม โอ้
ผมว่าไปได้ถึงนอนจะไป ทำเอง สามแผ่นนะเบลเลอร์
กล่องเท่าไหร่ครับผม
20ครับ
อ๋อครับผมให้อาหารปลาครับผม เราให้อาหารปลาดีกว่า โอ้ นี่เพียบเลย ปลาเยอะมาก โอ้ โห ปลาเยอะจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ นะครับ สักการะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ